เนี่ยรับบ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมเข้ามา ปลูกทุเรียนแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้ผมเตรียมดินไว้เป็นลักษณะลูกฟูกนะครับผม ระยะอยู่ที่8x8 นะครับ ระยะอยู่ที่8x8 นะครับ เตรียมดินไว้ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็คือไถขึ้นเป็น คูเป็นลูกฟูกไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู ต้นพันธุ์นะครับ เป็น ต้นพันธุ์ขนาดไซส์ ปกตินะครับ ปลูกโดยไม่มีอะไรรองก้นหลุมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสภาพดิน แล้วก็ต้นที่ปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมต้องรอมาเก็บรายละเอียดกันอีกที ปลูกโดยไม่ได้มีอะไรรองก้นหลุมนะครับ แปลงนี้ดินค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับ ดิน สีแดงสวยนะครับ ดินดีเลยแหละ ก็เลยไม่ได้ ปรุงดินอะไรมากเลยนะครับ แปลงนี้ผมดูแล สภาพของดินนะครับ มี ดินลูกรังผสมอยู่นะครับ แล้วก็เป็นดินร่วนนะครับปนทรายนิดๆนะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นดินเหนียวนะครับ แปลงนี้ นะครับร่วนปนทรายบวกกับลูกรังนะครับ หน้าดินจะเป็น ดินลูกรังนะครับ หน้าดิน ลึกลงไปหน่อยจะเป็นดินเหมือน ดินสีแดงนะครับ ดินสีแดงๆเลยแบบนี้เลย นี่คือผมไถเอา ดินข้างล่างขึ้นมานะครับ ที่ทำเป็นลูกฟูกไว้แบบเนี้ย ส่วนก่อนจะปลูกนะครับ ผมก็ใช้โดโลไมต์ โดโลไมต์เนี่ย มันจะมีสารอาหาร มีธาตุอาหารเยอะกว่าพวกของปูนนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้เป็นของโดโลไมต์ เอามาโรยโรยโรยรอบนะครับโรยแล้วก็ ตีดินนะเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกัน FC บอกไม่อยากเห็นหน้า <laughs> ไม่ต้องเห็นหน้าเลย เรียกอะไรบ่ เห็นหน้าลุงเลือดแทนก็ได้ ตัวนี้เป็นโดโลไมต์นะครับ สีขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ นี่ครับก็เหยียบด้านข้างให้สนิทนะครับ นี่ปลูกง่ายๆแบบนี้เลย ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมต้องมาเข้ามาจัดแต่งอีกทีนึงนะครับ ให้โคนมันเรียบแล้วก็เสมอไม่ให้มันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันขัง นี่ ก็เอาต้นพันธุ์มาตั้งตากแดดได้1 วันนะครับ <laughs> ช่วงนี้ปลูก ค่อนข้างที่จะปลายฝนแล้วแหละ ฝนมาอีกไม่ กี่เดือนก็หมดนะครับ ไม่ได้มุงสแลมนะครับแปลงนี้ ไม่มีแดด ร้อนจัดนะครับ อยู่ในถังนี้คือโดโลไมต์นะครับ ลุงเลิศก็โรยประมาณสัก หลุมหนึ่งประมาณกี่กำมือพอประมาณจะกำมือเดียว
กำมือได้
หลุมละ1กำมือนะครับ
ค่อยๆเติมมา
แล้วก็ ดึงถุงออกนะครับเคลียร์ระบบราก ให้ดีนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วรากข้างล่างเนี่ย โดยเฉพาะหน้านี้เนาะฝนตกเยอะนะครับระบบรากก็อาจมีเสียหายบ้างนะครับแล้วก็รากมันจะขดอยู่ข้างในถุง นี่เห็นไหม ปกติเราไม่เอาดินตรงนี้ออกใช่ไหมเรามาตัดตรงนี้เลยนะครับ อันที่จริงเราต้องมาตัดข้างในนี่เลยเดี๋ยวเลือกตัดให้ดู นี่ครับ ถุงยาวๆเหลือครึ่งเดียวนะครับ เลือดเคลียร์ระบบราก แล้วก็ตั้งไว้นะครับนี่ไม่ได้ขุดหลุมนะครับ แล้วก็โกยดินด้านข้างเข้าไปถม เท่านั้นเองนะครับ ไอเรื่องของโดโลไมต์เนี่ยครับ คุณสมบัติของเขาก็จะ ปรับสภาพดินนะครับความเป็นกรดเป็นด่างแล้วก็มีธาตุอาหารในตัวด้วยนะครับ
แคลเซียมกับแมกนีเซียม
แคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะนะครับประมาณ 5-6 ตัวที่ผมอ่านข้างๆกระสอบนะ ช่วยเรื่องของเชื้อราด้วยนะครับ ป้องกันเชื้อราได้เหมือนกันนะครับ โดโลไมต์ปูนขาว
ไหนแตงโคนอีก
ทีนี้ก็จะ ทำอย่างนี้แล้วก็จะมาแต่งโคนอีกรอบนะครับไม่ได้เสร็จเท่านี้นะอาจจะแต่งโคนให้มันสวยนะครับ ไปต่อ อ้าวลืม อ่ะ คุณแม่ก็ ทำตามลุงเลิศนะครับ ผมก็ยืนถ่ายคลิป สบายเลย ก็ทำไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ทำเป็น เสาหลักนะครับ ต้นมันจะได้ไม่โน้ม เวลาเขาเดินยอดนะครับ เราก็โกยดินด้านข้างนะครับเข้าไป
ดูคลิปนี้ FC ถึงคุณแม่แล้ว
ส่วนการใส่ปุ๋ยเนาะการใส่ปุ๋ยก็เดี๋ยวรอ ยอดแรกก่อนนะครับ สังเกตดูต้นพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกนั้นจะเป็นยอดตันนะครับ ไม่มียอดอ่อนนะนี่ประมาณนี้ เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว เนี่ยครับก็ประมาณนี้เองนะครับ แล้วผมก็จะมาซ้ำอีกทีหนึ่ง อย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับมันโผล่ขึ้นมา ผมก็จะหา ดินที่เป็นดินลูกรังนะครับที่อยู่ด้านข้างอย่างนั้นโกยขึ้นมาถมอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ถมจนมิดรากตรงนี้นะครับตรงนี้ปล่อยเลย ปล่อยแบบนี้เลยนะครับ ยอดเขาจะเดินดีมากนะถ้าเกิดเราโผล่ไว้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเอาดินขึ้นมาถมโคนอย่างเงี้ย ช้านะครับช้า
อายุต้นกล้ามาหอดปลายฝนนี่ จังใดก็ต้องกด ถ้ามีการเปลี่ยนถุงคือหลากต้องกดแน่นอน เราต้องเกี่ยว
นี่เดี๋ยวมาดูต้นนี้เห็นไหม
เคลียร์ดูทุกต้นนะครับ ยังไงก็ต้องมีขดว่า ช่วงทุเรียนปลายฝน
ถุงชั้นแรกจะอยู่ตรงนี้เนาะเปลี่ยนถุงเสร็จแล้วก็
เปลี่ยนถุง
นี่
มันจะอยู่อย่างนี้ เคลียร์ออกหมดเลย ไม่ตายครับ นิดเดียวเหลืออยู่นิดเดียวเองเหลือแค่ถุง ชั้นแรก
ประมาณถุงเบอร์7ที่มันเหลือนะ แต่เขาจะได้เรื่องของรากฝอยนะครับรากตะขาบเยอะหน่อย
ที่ออกกว้าง
นี่ เห็นไหมครับรากพวกเนี้ย ก็จัดต้นให้ตรงนะครับองศาให้ได้ โอเค วันนี้ผมตั้งใจว่าจะไลฟ์สดให้ดูนะครับแต่ว่า สวนนี้ไม่มีสัญญาณนะครับ ก็เลยต้องถ่ายคลิป
แปลงนี้น่าจะสวยอยู่เพราะดินดี
แปลงนี้ดินดีนะครับแปลงนี้ดินดีมากเลย
น่าจะสวยอยู่ ดีกว่าทุกแปลงที่ทำมา
ทุกแปลงที่ผมปั้นสวนมานะครับดินแปลงนี้ถือว่าเป็น ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ คือ ไม่ได้ผ่านการทำอะไรมาอย่างโชคโชนนะครับก็มีแต่เป็นสวนยางพาราเดิมแล้วก็ปลูกมันประมาณแค่ปีเดียวนะครับ นี่ขนาดปลูกมันไปแล้วนะครับ สภาพดินก็ยังถือว่าโอเคอยู่ หน้ากว้างของลูกฟูกนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับบางทีก็ บางแถวก็4เมตรแต่ในความตั้งใจของผมเนี่ยผมจะไว้อยู่ที่ 5-6 เมตรนะครับ 5-6 เมตร เนี่ยที่มีพื้นที่ข้างบนลูกฟูกนะครับผมก็จะนำรถไถไถเข้ามาอีกนะครับ เดี๋ยวหมดฝนค่อยจัดการในเรื่องนี้นะครับตอนนี้รถไถมันเข้าไม่ได้ ก็เลยต้อง ปลูกตอนที่เท่าที่เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวผมมอง แผนกล้องกว้างๆให้ดูนะครับ โรยปูนขาว1กำมือนะครับแล้วก็ เปิดตูดถุงออกเคลียร์ดูระบบรากนะครับ
รากข้างล่างมันจะเน่า
เห็นไหมมันเน่าหมดเลยนะ ดำๆนี่ก็คือรากเน่านะครับ รากเน่าเราต้องตัด
แล้วก็เอา
ขืนเราไปปลูกอย่างเงี้ยถามว่ามันได้ไหมก็ได้อยู่แต่ช้านะครับกว่าไอ้รากพวกนี้เขาจะสลัดทิ้งเนาะ
แล้วก็เสี่ยงกับการเป็นโรคเน่ารากเน่า
กว่า นี่ แกบพวกนี้ที่ดำๆพวกนี้ก็เอาออกนะครับ
ก็เอาทิ้ง ให้ราก
ประมาณครึ่งถุงนะครับครึ่งถุงเลย เห็นไหม ไม่ต้องกลัวตายนะครับไม่ตายนะครับ
แล้วก็ฟื้นรากใหม่ มันก็ขดจริงๆนะขด
นะเห็นไหม
ทุกถุง เนี่ยดินเดิม
โอเค
บางต้นก็ขดแต่บางต้นก็ประมาณนี้ก็
ได้เลย
อย่างนี้ได้อยู่ถือว่าไม่ขดแต่ตรงนี้ละเน่าแล้วก็ตัด
ไม่เป็นไร ปลายรากมันเน่าแล้ว พอต้องตัดออก นี่ครับ โอเค
เหลืออยู่นิดเดียว
เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ต้นสุดท้ายนะครับผมก็มันจะมืดค่ำก่อนเดี๋ยวผมจะรีบไปทำมันจะไม่เสร็จ ตั้งไว้บน ผิวเลยผิวดินเลยนะครับ ไม่ได้ขุดหลุมนะ แล้วก็โกยดินไปใส่ด้านข้างนะครับ เหยียบลงให้สนิทนะครับเหยียบเลย เหยียบดินให้สนิทเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีช่องว่างเนาะเวลารากมันเดินออกมาเนี่ย เดี๋ยวมันเวิ้งว้างนะครับ
ไม่ต้องกลัวรากเขาไปไม่ได้ครับหมวกรากเขาแข็งแรง เขาเกิดมาเพื่อชอนชัยอยู่แล้ว
โอเค สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไงผมจะอัปเดตแปลงนี้บ่อยๆนะครับเผื่อใครที่ชอบ ทุเรียนลูกฟูกนะครับในโซนอีสานนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับลุงเลิศแล้วก็คุณแม่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ